ครับ ครับ สวัสดีครับ ร้านซ้งอะไหล่ยนต์เชียงกงวังน้อยนะครับ อ่า ร้านเดิมนะครับ ก็มีเครื่องเข้าใหม่หนึ่งตัวครับ ตัวนี้เป็น สี่ เค เอช อ่า เข้าใหม่นะครับ สภาพตามนี้เลย อันนี้เพิ่งล้างให้เสร็จเนาะสวยๆเลยครับ เครื่องเกียร์ครบชุด จะยกหรือจะแยกก็ได้นะครับ ก็เหมือนเดิม สนใจนะครับ ทักแชทแอดไลน์ ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ทั้งสองเบอร์แอดไลน์ได้นะครับ ประมาณนี้ โอเค ขอบคุณมากครับ